อ่ะโอเค
เริ่มก็เริ่มให้มันชัดเจน
ตอนนี้ เรามาหลังที่ ที่หลังที่เท่าไหร่ หลังที่หกนะครับกับคนยากไร้ หลังที่หกนะครับกับคนยากไร้ของกลุ่มนักบุญเมตตานะครับ อ่าตอนนี้มันเรามาหลังที่หกนะครับ
ลงไม่ให้
อ่าเรา รู้สึกจะไปยากมากเลยเนาะ
จะตายไป
ครับแคบนะครับครับแคบ <coughs> ไปครับ
ไกลไหมเราก็จะเดินแล้วนะ
ไกลไหมล่ะ
ไม่ไกลอ้อลงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเข้าไปเขาเข้าไปได้แล้วก็เข้าไปได้ <coughs> หลังที่หกนะครับกับ กับคุณกับกับกับคุณคนไร้ยาก
ให้อ้อลง ขอขออนุญาตลง
อ่า
อาจารย์ลง
กับคนไร้ยากนะครับ อ่าโอเค อ่า ไปครับไป
เข้าได้
นะ
เข้าได้
มาครับ เข้ามา อ่าตอนนี้เรา เข้าในซอย บ้านหลังที่หกนะครับ บ้านหลังที่หกของคนยากไร้ มีคนนำเข้าไป อ่าครับ ไปครับ ถ้าลง ครับก็ลึกอยู่เนาะแต่ว่าเราเดินเข้าไปเลยนะครับในซอยนี้ นี่เราก็มาแจกหลังที่หก ของคนยากไร้ ยากจนนะครับ
อาจารย์นั่งรถมาเลยลึก
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ อ่าเราเดินเข้าไปครับ ก็ข้างใน อ๋อมีคนกรีดเข้าตรงนี้ได้
ลองเดินดู
ครับเราก็เดินดูแล้วกัน ครับนี่คือคือคือเข้าเข้ามา ก็ลึกอยู่นะครับอ่าแต่เราเดินเดินเดินดูอ่ากับ <coughs> ญาติโยมนะครับ
เลี้ยวขวา
อ่านี่ครับ เข้าได้ใช่ไหม อ๋ออ่ะเข้ามา
แล้วไปแยกเดินดู
อ่าตอนนี้เราเข้ามาหลังที่หกนะครับของ คนยากไร้ ยากจนนะครับ ของวันที่หก หลังที่หก ของ หมู่ไหนลืมไปแล้ว เราเข้ามาขับตัดจร เข้ามา ครับหลัง อ๋อหลังหลังนี้ใช่ไหม อ๋อครับ อ๋อนี่อีกหลังหนึ่งเนาะ
ครับหลังหนึ่งครับ
เหรอ โอเคครับ อืม นี่เป็นหลังที่หกนะครับโยม
ครับ
อ่า
โลโลบ่เหมือน
ครับ
โอ้
กันตาโล
ครับผม
มันจะเป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาเขมรครับ
อ๋อนี่เขมร
ครับเขมร
อ๋อหลังนี้ใช่ไหม
ครับครับหลัง
อืม
ลำบากครับ
โห
อยู่อย่างนี้แหละครับ การกินหาไม่ก็กิน
คนจนจนจริงเลยนะ
ครับจนจริงครับ
เออ
ครับเยอะมากเลยครับพระอาจารย์
เออถ้าจนจนจริงเลยอ่ะ
ตำบลโคกขมิ้นนี่เยอะมากครับ
มีมีพอดีเลยอ่ะ
ครับ
มีตุ๊กตาพอดีเลยอ่ะ เหรอ ครับผม ครับครับผมครับผม
พระอาจารย์แกมาจาก
ครับ ครับผม
นั่นวัดสมอ้
โอ ย
สมอฟอง
นี่ นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ยังเลนครับ
ผู้หญิงจ้ะผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ อยู่กี่คนครับเนี่ย
สอง
สองจ้ะ
อยู่สองคนเหรอ
จ้า
อื
เลี้ยงหลานสามเลยล่ะ
ม เหรอ
จ้า
เอามาสองชุดเลย เอามีตุ๊กตามาให้เด็กด้วย อื
ทุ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 
ม
จ้าก่อนจ้าก่อน
พระอาจารย์หน่อยทุ
มีลูกกี่คนโยม
สองจ้า
สองคนเหรอ
จ้า
สองแต่ก็ ช่วงนี้โควิดก็ตกงานก็
จ้า
เออใช่โควิดอะเนาะ
จ้า
พอดีแกเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรก็พอที่จะ
อืม เหรอ
ถ้าไม่มีโควิดพอที่จะได้
เหรอ
พอดีก็รับจ้างเลี้ยงวัวเขามาอะไรมา
อืม
เนี่ยเทศบาลทำเรื่องทำบ้านให้ใหม่
นี่นี่นะนะเทศบาลทำให้ใช่ไหม
ครับ
จ้า
โอ้ดีเนาะ
สวัสดีค่ะยาย
จ้าสวัสดีจ้
ของ
ขออนุญาตรับของก่อนนะคะ
า จ้า
บอกโยมมาด้วยนะอันไหนพุทราอันไหนมะเขือ เดี๋ยวโยมมันจะเก็บผิด
จ้า
เดี๋ยวหนูเช็ดตาแป๊บหนึ่งหนูก็งงเหมือนกันแหละ
นี่น่ะน่ะน่ะไม่มอสไซค์
อันนี้พุทรานะจ๊ะ
อันนี้พุทรา
จ้า
ยาย อันนี้ก็พุทราอันนี้มะเขือ
ครับ
จ้าจ้า
เครื่องครัวนม
เอามะเขือมาอีกสอง
จ้า
ฟักฟักทองมาอีกสอง
อันนี้ฟักทองนะจ๊ะ
เอ่อ
จ้า
อันนี้ผ้าห่มอันนี้เสื้อกันหนาวนะ
เอ่อ เอ่อ
หรืออนุดาพอด
ฟักทองสองถุง
อันนี้นะอันนี้นะ
ขนม
ฟักทองไม้ถุงจ้า
บะเบอะเต็ม
นม นม เออนม
อ่าหนูหนูนุ้ยหนูนุ้ยอย่าเพิ่งเดิน
นม
อ๋อขอโทษค่ะ
ผ่านดิ
ขอโทษค่ะพี่จ๋า
นมมีเด็กด้วยนะ เอาเอานมมาอีก
เด็กเลี้ยงละเลี้ยงเลนนั่นแหละ
เอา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 นมมาอีก
นี่ล่ะเลนนะเนาะ
ว่าตาม
เอานมมาอีก ถุงหนึ่ง
ลูกเดินไปบนแจ้งวันโมโมมาน้องเอ้ยในลูกตะนิงดา
นมมามาแล้วนะคะ นมเอามาเพิ่มค่ะ
ตุบนโกนเมียนใจอยากรอ
เออ
ขโมย
นมถุงครับ
จ้าจ้าจ้ามันจ้า
อ่ะ
นั่นนั่นแฟนแกมานี่ตามานี่ยืนตรงนี้นั่งตรงนี้ตานี่ลูกครูเอ้ยลูกครู
ขนม แล้วไม่ เอา
ตานี่เลยค่ะ
พระอาจารย์น่ะแก
เอาเอา
เอามู
อ๋อครับ อันนี้มาม่าเนาะ
เดินไปบอลแก
ครบครบครบยาง เอาเอานมมาให้โยมเขาอีก
อยากได้
เหรอ นี่หลังที่หกนะครับ หลังที่หกที่เราได้มาแจกทาน
พวกลิชาลูกลูกไร
อายาย นมเด้อ
อันนั้นนม
ต่อดวงต่อดวงให้โยมห้าร้อยดิ เออ ขนม ต่อ
พระอาจารย์ต่อดวงให้
ผมต่อดวงให้โยมนะนะครับ
ดังทุกรับรังด้วย
อืม ให้ให้อยู่ได้อีกสิบปี <laughs> ให้ให้ให้โตให้โตนะครับ มีความสุขเนาะโยมเนาะ อันนี้จะได้ประหยัดนะโยมนะครับจะได้ประหยัดเนาะนะครับครับผมครับผมมีความสุขนะครับจำเริญพรครับครับ <laughs> น่ารักมากเลย
อ๋อนี่ก่อน ทุก
<laughs> ไปครับ <laughs> ครับผมครับผม
อยู่ตรงนี้เองครับ เดินได้
เออ
อ่ะ เอา
ครับผม เออโยมน้อยเอาผ้าห่มให้ให้ให้โยมมีผืนดิ ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าห่ม ให้โยมอีกผืนหนึ่ง เอาไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ อ่ะ ตรงนี้ก็
ย้อนไปบ้านผู้ใหญ่ได้เนาะ
เดินเดินอ๋ออ๋ออ๋อนี่เดินไม่ได้ใช่ไหมโยม
นะ
ไกลไหมเดินไปไหม
ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
เหรอ
เดี๋ยวเดินไปก็ได้ครับเดี๋ยวรถตามไป
เดินไปก็ได้ครับ ครับผมครับผม
เดี๋ยวย้อน
ไปครับ
เดี๋ยวไปย้อนตรงนั้นครับ
<coughs> ตอนนี้เรา เราก็ได้ครับผู้นำครับนำมานะครับ ของนายกนะครับนายก
รองรองครับ
รองนายกนะครับอ่ารองนายกครับ ก็ได้ของของรองนายกตำบลโคกขมิ้น
ครับเทศบาลตำบลโคก
ครับ อ่าเทศบาลนะครับแล้วก็กลุ่มคุณโยมเข็มเพชรนะครับเทศบาล ได้นำมากับ แจกกับคนหมู่บ้านยากไร้
และรองรองนายกด้วย
ครับรองนายกครับ ได้นำมาเพื่อแจกกับคนยากไร้นะครับยากจนนะครับ
ข้างใน
ตอนนี้เราก็ ไปกันหลังต่อไปหลังที่เจ็ดนะครับ
หมู่บ้านมัน เมื่อก่อนมันมันอยู่ใต้
อืม
พื้นอันนี้คือเทของกี่ทับสองเที่ยวแล้วครับเนี่ยมันต่ำมาครับทีนี้ชาวบ้านก็ยกพื้นยกพื้นขึ้นมา
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อยกพื้นขึ้นก็ต่ำลงเรื่อย
ครับเพราะหน้าฝนครับนั่นแหละครับ
อืม
เขาทำมาสองรอบแล้ว ยกพื้นคนขี่มา
โห
ทีนี้ปัญหาแก้ ที่
<laughs>
ต้นหนังชม
อ๋อนี่เทสองรอบแล้ว
สองรอบแล้วครับ
อืม โอ้นี่คนที่เขาแย่ก็แย่จริงๆนะโยมนะ
อ่าแย่จริงครับ
ผมผม ผมไล่แจกสัญจรคนยากไร้หมดเลย
ครับผมขอบคุณมากครับพระอาจารย์
คนยากไร้หมดเลยครับ ครับเพราะว่าเออ ผมมันเป็นกลุ่มของที่ที่ บริจาคจากญาติโยมลูกศิษย์ผม
อ๋อครับ
เพื่อมาแจกคนยากไร้เนี่ยนะครับยากไร้จริงๆครับ คือสงสารโยม
ครับ
ไปแจกแต่ละที่สงสารเห็นแล้วก็สงสารนะครับ แต่ละที่แต่ละที่ผมไปมา
ครับ เอ๊ะ
<laughs> หมา หมา
แกอายุเยอะแล้วประมาณ
ตัวนั่นนะ เหรอ คน
แปดสิบหรือเก้าสิบแล้วนี่นะประมาณนี้
เหรอ <coughs> คนที่นี่เลยใช่ไหม คนคนที่นี่เลย
คนที่นี่เลยครับ
อืม
พอดีนี่พี่ชายแกเสียอยู่ฝั่งนู้นเลยรถเข้ามาแกก็อยู่บ้าน
อ๋อ
แต่แกพูดไทยไม่ได้นะครับ
เหรอ
ครับ
โยมก็พูดแทนแล้วกันเนาะ
ครับ
อยู่กี่คนแล้วเนี่ย
นี่ลูกสาวแกเป็นคนดูแลครับ
เหรอ
อันนี้ก็ลูกหลานอยู่ข้างๆเยอะไอ้นี่ลูกครูนี่ลูกครูดอเธอบนโมเมืองการ
อ๋ออยู่ อยู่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  <laughs> อยู่กี่คนอยู่อยู่กี่คนเหรอ โยมอยู่กี่คนเหรอ
โนมันเนี้ย โนประมาณเนี้ย
คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่สองคนครับ
อ๋อพูดพูดไทยไม่ได้
ไม่ได้อายุลาเลยนี่ เก้าสิบกว่าเก้าสิบประมาณไม่รู้เก้าสิบเท่าไรไม่รู้ครับ
เอามาเอามาสอง
เก้าสิบกว่าครับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นี่อะไรครู ครูดาวเธอบนโมไปจังหวัดกาญ
อ๋อ
พระอาจารย์มาจากจังหวัดกาญท่านเดิน บริจาคบุญทำบุญให้แก่คนยากไร้ ทั่วประเทศ เคยมาตำบลเราแล้วสองครั้งแล้วถามว่ามีคนยากไร้อีกไหม ท่าน เข็มบอกว่ามีแกเข้ามา ฟังไม่ออกแกฟังไม่บอกไทยครับผม
เหรอ อ๋อพูดพูดจะฟังไม่ออกอีก
ครับผม
เอาอันนี้เอาของวางเลยดีกว่า
ส่วนมาก คนอายุก่อนๆจะ